ตัณหาฮักลูกฮักเต้าคือจั่งเสือกผูกคอ ตัณหาฮักผัวฮักเมียคือจั่งปอผูกศอก ตัณหาฮักทรัพย์สมบัติเงินทองคือจั่งปอกซุบตีน อันนี้ก็เป็นผญาธรรมคำสอนของคนโบราณอีสานผ่านพิธีการจัดการศพ สอดคล้องกับหนังที่กำลังโด่งดังในซุมื้อนี้นั่นก็คือสัปเหร่อครับ จักรวาลไทบ้าน อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อครับ คนอีสานบ้านเฮาสุดยอดแฮงนอกจากให้ความบันเทิงสนุกสนาน ยังแฝงด้วยคติธรรมคำสอนผ่านพิธีการหรือว่าพ่อใหญ่ศักดิ์ซึ่งเป็นตัวละครหลักในการจัดการศพหรือว่าอาชีพสัปเหร่อนั่นเองครับ ตรงกับผญาที่ผมเว้าขึ้นมาวังหันครับ เวลาจัดการศพงานศพเอิ้นว่างานเฮียนดี เป็นหยังจังเอิ้นว่างานเฮียนดี เพราะว่ามีแนวดีๆที่สิสอนเฮาอยู่บ่แม่นว่าการตายเป็นของดี แต่ก็อย่าลืมว่าการตายคือสัจธรรมแม่นบ่ครับ เอิ้นว่างานเฮียนดี เพราะว่าเฮาสิได้ไปเรียนรู้สิ่งดีๆจากงาน เพิ่นก็เลยว่าหนึ่งคนตายร้อยคนตื่นหมื่นคนเข้าใจเฮาไปงานศพก็ต้องเข้าใจสิ่งที่สัปเหร่อเพิ่นสอนเฮานำอันแรกเลยครับ การมัดตาสัง สัปเหร่อเพิ่นก็สิมัดเสือกปานเสือกด้ายดิบนี่มัดใส่ข้อ จองใส่มือพ่วงไปใส่ตีน อันนี้เอิ้นว่ามัดตาสัง ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือการจัดการศพครับบ่ให้เส้นอีดมันดีดมันหยังออกมาให้ศพอยู่นิ่งๆ แต่ว่านัยยะของธรรมะคือการสอนครับ ปุตโตคีเว ตัณหาฮักลูกฮักเต้าคือเสือกผูกข้อ นี่ก็คือคันคนตายนั้นมีลูกมีเต้าก็ให้ให้ละตัณหาตัวนี้คือบ่ให้ห่วงหาอาวรณ์กับลูกกับหลาน ตัณหาฮักผัวฮักเมียคือจังปอผูกศอก เพิ่นก็บอกว่าภริยาหัตเถนี่หัตเถก็คือมือ ตัณหาทรัพย์สมบัติคือจังปอกซุบตีนว่าทนังปาเท เวลาเพิ่นสิเผาศพก็จะเอามีดตัดตัดสิ่งเหล่านี้ออกคือเป็นการให้ตัดอะไรบ่ให้ห่วงหาอาวรณ์กับลูกกับเต้ากับทรัพย์สมบัติห่วงหาอาทรเหล่านี้ นี่คือนัยยะของการแฝงธรรมะครับ แล้วก็มีฉากหนึ่งที่บักเจิดถามพ่อเจ้าของว่า เอ้าพ่อเป็นหยังเพิ่นคือเคาะโลงอ๋อเพิ่นเคาะโลงเพื่อเอิ้นคนตายมากินข้าวและหม่องนี้ได้สัจธรรมอีหลีเลยครับว่าลูกชายก็ได้ถามว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่หาให้กันกินตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ นี่แหละครับว่าเวลาเฮาจัดพระเวนหรือพาข้าวไปไว้ข้างงานศพแล้วก็เคาะโลงโอ้ยมากินข้าวเด้อพ่อมากินข้าวเด้อแม่บ่ได้กินดอกครับ แต่ว่ามันก็คือปริศนาสอนธรรมะว่าตอนมีชีวิตอยู่อันใดเพิ่นมักกินแซ่บๆนัวๆปูปลาสิ้นตอนหามาให้เพิ่นบ่แม่นไปจัดแต่พระเวรตอนตาย เวลาเฮาไปงานศพเฮาเห็นปุ๊บให้เกิดฉุกคิดเออนี่เด้พ่อแม่เพิ่นตายเพิ่นเอามาตั้งไว้พ่อแม่ก็บ่ได้กินย้อนใส่เจ้าของคันพ่อแม่ยังยังอยู่ก็ไปดูแลปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมที่แฝงในงานเฮียนดี เห็นบ่ครับ แนวดีๆหลายอย่างละเด้ ที่ได้เรียนรู้จากงานศพหรือจากหนังเรื่องสัปเหร่อเป็นตาอุดหนุนเพิ่นอีหลีครับไปเบิ่งได้เลย แล้วก็มีฉากหนึ่งครับพระเอกของเรื่องคือบักเสี่ยง มันมีพิธีตัดสายแน่น ก็คือเขาเอาศพออกมาจากเบ้าเขาสิทำพิธีเผาแล้วเนี่ยนะครับเพิ่นก็สิให้ ลูกให้เต้าให้คนที่มีความสัมพันธ์กับคนตาย ไปยืนหันหลังแล้วก็จับวัสดุที่เฮ็ดมาจากกล้วย หรือว่าเอาด้ายดิบพันๆไว้แล้วก็เอามีดตัด เขาเอิ้นว่าตัดสายแน่น ตัดความสัมพันธ์กลายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นแล้วบ่เกี่ยวข้องกันเพื่อให้ศพไปบ่มีความห่วงหาอะไร เห็นบ่ครับนี่ก็เป็นปริศนาธรรมอีกอย่างหนึ่งที่สอนให้เฮาเข้าใจสัจธรรมปริศนาธรรมที่เกิดในงานศพหนังเรื่องนี้ก็สุดยอดครับเอามานำเสนอได้ดีแฮงแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งคือการทำพิธีเก็บกระดูกนะครับฉากนี้บักเจิดมาทำหน้าที่สัปเหร่อแทนพ่อล่ะครับก็ถือว่าทำได้ดีทั้งตัวละครสมบทบาทแฮงครับในการทำพิธีคือเอาขี้เถ้าของการเผาศพแล้วมาเฮ็ดเป็นรูปลักษณะรูปคนหันหัวไปทางทิศตะวันตกแล้วก็ให้พระสงฆ์ทำพิธีบังสุกุลตายอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโขตามความหมายกะร่างกายนี้ไม่เที่ยงหนอเมื่อมีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปแล้วก็ต้องทำการสงบระงับเพื่อเรียนรู้สิ่งเหล่านี้อีหยังก็ว่าไปแล้วก็ปิ้นหน้ามาทางทิศตะวันออกบัดนี้เพิ่นก็สิอนิจจาเป็นนะอจิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติชุดโทเปตวิญญาโนนิรัตถังวคลิงคลังแล้วก็เอาเงินว่างครบสามสิบสองประการสัปเหร่อมันก็สิเว้าทวัตติงสปาทะคือร่างกายสามสิบสองประการมีแต่ธรรมะเบิดเลยครับแต่ว่าเวลาเฮาไปร่วมพิธีบางเทื่อบางที่เฮาก็บ่ได้คบคิดพิจารณาหนังเรื่องนี้สุดยอดแฮงนะครับเอาคติเหล่านี้ที่เป็นพิธีกรรมแต่บ่ให้เชื่อแบบงมงายโดยเฉพาะบักเจิดเนี่ยเป็นลูกชายเล่าเนี่ยเรียนจบกฎหมายมาแล้วก็ได้รับหน้าที่สัปเหร่อนี้แบบบ่ได้ตั้งใจก็เลยมีความคัดค้านในใจกับมีคำถามอยู่เรื่อยๆนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับตัวละครเรื่องนี้แทนเยาวชนคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันว่าพิธีกรรมต่างๆที่คนโบราณอีสานเฮ็ดมาน่ะเฮ็ดเพื่ออีหยังแล้วพ่อใหญ่ศักดิ์ผู้ที่เป็นสัปเหร่อกาเป็นผู้ให้คำตอบแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้อย่างดีครับการไปเบิ่งหนังเรื่องนี้บ่แม่นแต่ได้ความบันเทิงสนุกสนานเสียงหัวเราะได้ฮอดหยาดน้ำตาได้ฮอดฉากตื่นเต้นย่านผีแล้วก็ได้ธรรมะกลับมาพร้อมอันนี้ถือว่าผมว่าเป็นปรมัตถธรรมที่แฝงมาในภาพยนตร์เป็นตาให้เพิ่นได้พันล้านพุ่นละครับอย่าลืมไปเบิ่งนะครับสัปเหร่อแล้วก็ธรรมะที่แฝงในงานศพที่เกิดขึ้นในทุกชุมชนหมู่บ้านโดยเฉพาะภาคอีสานของเฮานี่ธรรมะแฝงทั้งนั้นเลยอันนี้ถือว่าเป็นความเฉลียวฉลาดของคนโบราณอีสานที่แฝงมาในพิธีกรรมต่างๆแต่บ่ได้เฮ็ดแบบไร้เหตุผลเฮาต้องเรียนรู้ศึกษาหนังเรื่องนี้คือตัวอย่างที่ดีในการนำเสนอทั้งบันเทิงคดีและสารคดีขอชื่นชมโดยหัวใจอีหลีเลยครับ